โลก นะโลกคือ ความหมุนวนนะโลกหรือในเอกภพมหาจักรวาล ความหมุนวนของรูปนามของวัตถุของสสารของวิญญาณอะไรเนี่ยหมุนอยู่เนี่ย รวมกันสังขารสังเคราะห์กันไป โลกหรือ ในเอกภพมหาจักรวาล ที่มี กาล หรือกาละเนี่ยที่มีการ หรือมีการเคลื่อนไปอยู่ ทุกอนูทุกปรมาณูนั้น จะมีสองทั้งนั้น นะ ฟังดีๆนะ อ่านทวน ในโลกหรือในเอกภพมหาจักรวาล ที่มีการหรือกาละเนี่ย หรือมีการเคลื่อนไปอยู่ มีการเคลื่อนไปอยู่ ไม่มีใครจับกาละนี่ให้มันหยุดไม่เคลื่อนอย่าเคลื่อนคุณทำให้นาฬิกาหยุดได้ แต่กาละไม่มีใครสามารถจับให้หยุดได้แม้แต่พระเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ นะไม่มีสิทธิ์จับให้กาละหยุด นะ มีการเคลื่อนไปอยู่ทุกอนูทุกปรมาณูนั้น จะมีสอง ทั้งนั้น ไม่หนึ่งเดียว กาละไม่มีหนึ่งเดียว สองทั้งนั้นไม่หนึ่งเดียว ที่มีเป็นภาวะปรากฏอยู่ในการ ในกาละนี่มันจะต้องสองต้องเคลื่อน หรือมีการเคลื่อนอยู่ทั้งสิ้น นอกจากศูนย์ ฟังดีๆนะลึกซึ้งนะ ในสภาพคำว่ากาละ กาละนี่คนที่อยู่ในกาละ คุณยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารคุณคือสิ่งหนึ่งในกาละ คำว่ากาละนี่ ภาษาอังกฤษว่า time อาตมาเคยสรุปว่าศาสนาพุทธนี่คือศาสนาที่มีกรรมแอนการ หรือกรรมกับกาละนี่แหละ of continuum นะเป็นสัมพัทธภาพระหว่างกรรม กับกาละ นะ ไอน์สไตน์สรุปว่า space and time of continuum อาตมาจึงรู้ว่าอ๋อ ไอน์สไตน์นี่เป็นโพธิสัตว์ เริ่มรู้แล้วเรื่องของสภาพของ โลกหรือความวน แต่ยังรู้แค่วัตถุหรือสสาร space and time ยังไม่ใช่กรรม ยังไม่ใช่จิตวิญญาณ space เป็นทั้งหมดมหาจักรวาล space กับกาละ เป็นสัมพัทธภาพระหว่างสองอันนี้ นั่นคือไอน์สไตน์ความรู้ของไอน์สไตน์ ที่เริ่มเข้ามา จิตวิญญาณรู้จักความสัมพัทธภาพ ของ สองสิ่งในมหาจักรวาลนี้แล้ว เป็นโพธิสัตว์ คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่รู้หรอกว่าโพธิสัตว์คืออะไรแน่ๆแต่อาตมาโพธิสัตว์ระดับ7ก็พอรู้ เรื่องโพธิสัตว์นี่ไม่น้อย นะก็บอกความจริงสู่กันฟังผู้ตั้งใจฟังด้วยดีก็ได้ปัญญา ผู้ฟัง ไม่ด้วยดีนักก็ไม่รับก็ไม่มีปัญหาอะไรอาตมาไม่ได้เป็น ปัญหาสำหรับผู้ที่จะฟังแล้วก็จะรับหรือไม่รับนะ เพราะงั้นในที่อาตมาเขียนไป พารากราฟแรก นะ ในโลกหรือในเอกภพมหาจักรวาลที่มีกาละ หรือมีการเคลื่อนไปอยู่ทุกอนูทุกปรมาณูนั้น จะมีสองทั้งนั้น ไม่หนึ่งเดียว ที่เป็นภาวะปรากฏอยู่ในกาละหรือ มีหรือต้องมีเลยต้องมีการเคลื่อนอยู่ทั้งสิ้นนอกจาก ศูนย์ อ่านทวนอีกทีนี้เข้าใจขึ้นไหม นอกจากศูนย์ และ ต่อมาอาตมาวักยกมาเป็นพารากราฟที่สอง และความเป็นหนึ่งก็ดี สองก็ดี ที่สุดศูนย์ก็ดี หนึ่งก็ดีสองก็ดีศูนย์ก็ดี ล้วนคือภาวะที่เปลี่ยนสภาพหรือแปรสภาวะไปเท่านั้น ฟังอีกทีหนึ่ง และความเป็นหนึ่งก็ดี สองก็ดี ที่สุดศูนย์ก็ดี ทั้งสามสภาวะเนี่ย ล้วนคือภาวะที่เปลี่ยนสภาพหรือแปรสภาวะไปเท่านั้น นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงไปแปรไป จะเจริญขึ้นหรือจะเสื่อมลง เอานี้ขยายความเพิ่มให้ฟัง จึงไม่มีอะไรใดๆเที่ยง นี่คือ ความตรัสรู้พระเจ้า จึงไม่มีอะไรใดๆเที่ยงอยู่เป็นหนึ่ง ไม่มีอะไรเที่ยงอยู่เป็นหนึ่งคงที่ได้ถาวรนิรันดร ได้เลย นอกจาก ศูนย์ เที่ยง นอกจากศูนย์ ซึ่งก็จะศูนย์จากการเป็นตัวของตัวเองไป นั่นเองแท้ๆ นะ จะศูนย์ ซึ่งจะศูนย์จากการเป็นตัวของตัวเองไปนั่นเองแท้ๆการเป็นคน มีธาตุรู้ กับภาวะที่ถูกรู้ การเป็นคนเนี่ย มีภาวะที่มีธาตุรู้ เป็นนามธรรมนามธาตุของเรา กับภาวะที่ถูกรู้ เป็นรูปธาตุ ผู้ใดสามารถทำปัญญาให้แจ้ง ถึงภาวะ หนึ่ง สอง ศูนย์ ทำภาวะให้แจ้งถึงภาวะหนึ่ง สอง ศูนย์ และทำภาวะใด จะทำหนึ่งก็ตามทำสองก็ตามทำศูนย์ก็ตาม ก็ได้ตามประสงค์ ผู้ใดสามารถทำภาวะหนึ่งก็ได้ สองก็ได้ทำศูนย์ก็ได้ ตามประสงค์ ก็คือผู้จบกิจ ในความเป็นคน แล้ว เป็นอรหันต์เลย และจะอยู่ในภาวะใดก็ได้ พอทำได้แล้วเป็นอมตะบุคคล จะอยู่ในภาวะหนึ่ง ภาวะสอง หรือภาวะศูนย์ นะจะอยู่ในภาวะใดก็ได้ดังที่ ตนต้องการ นะจะอยู่ในภาวะก็ได้ดังที่ตนต้องการเป็นอมตะบุคคลนี่ ทั้ง อยู่ หรือไม่อยู่ ก็เป็นสองอย่าง ทั้งสองอย่างนี้ นะ จะสองอย่าง อยู่มีอยู่ทั้งสองอย่างอย่างเป็นสุข สงบ อบอุ่น อิ่มเอม เกษมใส ใจเกื้อกูลเสียสละอยู่ นะหรืออยู่อย่างอิสระ และอยู่อย่าง ชัดเจนในอิสระสมบูรณ์แบบเลย อยู่อย่างอิสระไม่ ให้ความรู้สึกอิสระนี่คือไม่ให้ความรู้สึกหรือเวทนาของตนเกี่ยวเกาะ ฟังให้ดีในความหมายของอิสระตัวนี้ อิสระคือไม่ให้ความรู้สึกหรือเวทนาของตนเกี่ยวเกาะกับ การสัมผัสอยู่ เราสัมผัสอยู่แต่เราไม่ให้ เวทนาหรือความรู้สึกของเราเกี่ยวเกาะ กับภาวะ ความรู้สึกหรือเวทนา นั้นๆผู้นั้นแหละคือผู้อมตะ สำเร็จแล้วสมบูรณ์ เป็นผู้อมตะสำเร็จแล้วสมบูรณ์ อมตะอยู่ใน ข้อที่ 9 ของมูลสูตร10 1ฉันทะหรือความยินดี เป็นมูลกาเป็นรากเหง้าเบื้องต้นเลย ผู้มีฉันทะมีความยินดี เพราะอาการของฉันทะหรืออาการของความยินดีจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเรื่องลึกซึ้งและมีน้ำหนักยิ่งใหญ่ ฉันทะ เพราะผู้ที่เกิดฉันทะลึกซึ้งขึ้นไปถึงมูลกาถึงขั้นรากจิตเลยเนี่ย ผู้นี้แหละ จะเรียนรู้มนสิการให้เป็นแดนเกิด เป็นสัมภวะหรือเป็นปภวะ ขึ้นมา มนสิการหมายความว่าทำใจของตน ใจของเรานี่เราเป็นผู้ทำใจของเราเองไม่ให้ใครมาทำได้หรอก ใครมาทำให้ก็ไม่ได้ พระเจ้าก็ไม่สามารถจะมาล่วง ทำใจของเราไม่ได้เราใจของเราเป็นของเรา เราก็ทำใจของเราเนี่ย ให้มันเกิดไปสู่แดนเกิดแดนเกิด ถ้าคนโง่มิจฉาทิฏฐิก็ไปสู่แดนเกิดนรก ถ้าผู้ใดสัมมาทิฏฐิก็ไปสู่แดนสวรรค์ หรือสู่แดนนิพพาน คำว่ามนสิการคำที่สองของมูลสูตรนี่จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก ผู้จะโยนิโสมนสิการ จะเป็นผู้ทำใจในใจอย่างถูกต้องท่องแท้บริบูรณ์ โยนิโสนี่ถูกต้องท่องแท้อย่างบริบูรณ์ลงไปถึงที่เกิด ที่เกิดที่เป็นต้นตอแห่งการเกิดและล้าง รากเหง้าแห่งการเกิดเรียกว่าอาสวะ รากเหง้าแห่งความโง่ที่มันพาเกิดนี่อาสวะ ล้างหรือกำจัด หรือเผาให้สลายเลยได้ นี่เป็นความรู้ของพระเจ้าที่สุดยอดในการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องพระเจ้าเรื่องอัตตาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใช้พยัญชนะเยอะ ที่มันเป็นคำใช้แทนกันได้เรียกว่าซินโนนีม นะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่านี้ซินโนนีม พระผู้ที่สามารถมนสิการได้อย่างถูกต้อง ก็ต้องเป็นผู้ที่สัมมาทิฏฐิ เป็นสัตบุรุษขึ้นไป นะหรือเป็นอาริยะค่อยๆรู้เป็นทีละระดับทีละระดับตั้งแต่หยาบมาโสดาสกิทานาคาอรหันต์ จนกระทั่งเกิดโพธิสัตว์เกินอรหันต์เป็นอนุโพธิสัตว์เป็นอนิยตโพธิสัตว์เป็นนิยตโพธิสัตว์เป็นมหาโพธิสัตว์ไปอีก โอ้กว่าจะสูงสุดถือว่าเป็นผู้สูงสุดเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สุดยอดสัมมาสัมโพธิญาณ นั่นก็เป็น ความตรัสรู้ของพระเจ้าและพระองค์ก็เป็นสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระเจ้าสุดยอดแล้ว ผู้ใดเรียนรู้ตามก็เป็นตามอย่างอาตมานี่เรียนรู้ตาม จึงมาเป็นผู้ที่เอาความรู้ของพุทธ มาสาธยายอยู่เนี่ย และโชคยังดีมากที่เมืองไทยยังมีพระไตรปิฎก บันทึกไว้ แล้วก็โชคดีอีกที่ยัง สังคมสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ยังนับถือพระไตรปิฎกเล่มนี้ โดยเฉพาะเถรวาทเรา เนี่ยในประเทศไทยนับถือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐกัน แต่ก็มีคนอื่นพยายามจะเอาฉบับอื่นมาบ้าง แต่ไม่นิยมมากเท่าฉบับสยามรัฐ ที่เป็นของพระมหากัสสปะเนี่ย อาตมาก็อาศัยอันนี้แค่นี้ก็พอที่จะใช้ ตลอดชีวิตของอาตมาตายไม่มีปัญหา นะ ซึ่งมันมีได้อีกละเอียดกว่านี้อีกแต่ว่าเอาขนาดนี้ก็ จอดละ นะ พระไตรปิฎกฉบับนี้ของสยามรัฐเนี่ย นะ ขออธิบายมูลสูตรไปอีกคร่าวๆเป็นค่อยๆเป็นพื้นฐานไปเรื่อยๆเมื่อมนสิการ ถูก ก็ต้องรู้ว่าไอ้ที่ถูกนี่คืออย่างไร มนสิการผู้ที่มนสิการ จิตวิญญาณของตนเองทำใจในใจหรือจิตวิญญาณของตนเองได้ ผู้ที่ทำได้ต้องมีผัสสะเป็นสมุทัย นี่มูลสูตรข้อที่3 ต้องมีผัสสะเป็น เหตุเกิดแปลเป็นไทยว่าเหตุเกิด สมุทัยคือเหตุนะ เกิด สมุทัยเป็นเหตุเกิด นะเหตุการณ์เกิดของจิตนิยามนี่แหละจิตวิญญาณนี่แหละ ต้องมีผัสสะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไปหลับตาปฏิบัตินั้นก็ต้องขอถล่มอีก พูดอีกย้ำอีกย้ำหัวตะปูจนเมื่อยเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงทำไมถึงไม่ค่อยจะกระเตื้อง สะดุ้ง นะเพราะไม่ฟังฟังไม่ขึ้นหรือยังไงอาตมาไม่ได้ไปติดยึดพรรคไม่ได้ไปติดยึดพวกนะ ไม่ได้ไปว่าท่านว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะ แต่อยากจะให้ท่านฟังดีๆเข้าใจให้ได้แล้วเลิกซะสิไอ้สิ่งที่มันผิดไปหลับตาปฏิบัตินะมันไม่มีทางที่จะบรรลุหรอก มันเดรัจฉี 100% ยกตัวอย่างเช่นอุตรมานพ นะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าอ้าว อาจารย์เธอสอนว่ายังไง สอนว่า ปิดตาซะอย่าให้เห็น ปิดหูซะอย่าได้ยิน เนี่ยคือหลับตาซะปิดหลับไม่ดับหูก็ไม่ให้ได้ยินอะไรข้างนอกเลย นั่นแหละเหมือนพวกหลับตาปฏิบัตินั่นแหละ พูดเท่านี้แหละอุตรมานพบอกพระพุทธเจ้ารายงานพระพุทธเจ้าท่านทูลเท่านี้ พระเจ้าบอกอ๋อ อาจารย์เธอสอนให้เป็นคนตาบอดหูหนวกเหรอ เท่านั้นแหละอุตระสะดุ้งโหยงเลย คอตกซบเซา ทำไมเราถึงโง่ขนาดนี้นอ และคนฟังอาตมานี่จะฉลาดขึ้นมั่งไหมเนี่ย เป็นนั่งหลับตากันอยู่นั่นน่ะ อาตมาพูดซ้ำพูดซ่าเรื่องนี้เพราะว่าคณะนี้เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านไป เริ่มต้นตรัสรู้ท่านก็ไปหาคณะ นี่แหละคณะใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่เป็นคณะหนึ่งหินยานนะยังมีคณะมหายานยังมีคณะอะไรอีกอาตมาก็ยังไม่กล้าไปถึงโน่นนะก็เอาเถรวาทที่เป็นไทยนี่แหละ เหมือนพระเจ้าท่านก็ไปโปรดจะไปโปรดใครดี ก็ไปโปรดคณะ สามพี่น้องอ่ะ ชฎิลสามพี่น้องอ่ะ ที่บูชาไฟบูชาน้ำอะไรกันอยู่อ่ะ ไปโปรดก็ได้มาทันทีเลยเป็นโมก็เกิดคณะแต่อย่างว่าของพระพุทธเจ้าท่านมีบารมีเนาะ มีบริวารโปรดปึ๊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 ดก็ได้ปั๊บปั๊บ แต่โพธิลักษณ์เนี่ยโอ้ย ผัสสะเป็นแดนเกิดถ้าไม่มีผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดได้คุณจะไม่มีอะไรเกิดมาให้รู้ เกิดอะไรเกิดเวทนา ผัสสะและจะต้องมีเวทนาถ้าไม่มีผัสสะเวทนาที่เป็นที่ตั้งแห่งการศึกษา ในพรหมชาลสูตร ที่พระเจ้าตรัสไว้ อ่านพระไตรปิฎกกันไม่ค่อยแตก ท่านก็ตรัสไว้ไม่มีที่ตั้ง ไม่มีตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสเรียกว่าที่ตั้งจิตวิญญาณวิญญาณฐิติ ไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสี ไม่ใช่วิญญาณล่องลอยอยู่ในภพของแต่ละคนแต่ละคนเอง แต่วิญญาณที่ออกมาข้างนอกมามีข้างนอกมีตากระทบรูปมีหูกระทบเสียงร่วมกับคนอื่น จึงจะเกิดที่ตั้งไม่เป็น จิตวิญญาณจร สัมภเวสีเนี่ย มันก็จรไปเดียวๆเดียวๆไม่ได้เกี่ยวกับใคร ของใครของมัน แต่ก็เป็นหลงผิดว่าจะโอ้โหไปเป็นสวรรค์ไปเป็นนรกไปเป็น เจอใครต่อใครอีกนั่นก็เพ้อเจ้อ นะเป็นการเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีผัสสะก็ไม่เกิดเวทนา ไม่มีที่ตั้งแห่งการปฏิบัติ ไม่มีฐานไม่มีกรรมฐาน ไม่มีฐานในการกระทำไม่มีกรรมไม่มีการกระทำได้ ฐานในการปฏิบัติฐานที่ตั้งในการปฏิบัติหรือทิฏฐิ ที่จะเกิดวิญญาณให้ ศึกษา เกิดเวทนาจิตเจตสิกรูปนิพพาน จิตวิญญาณหรืออาการธาตุรู้ที่แยกย่อยมาศึกษาเป็นเวทนาเป็นต้น ก็ไม่มีให้ศึกษา และเวทนานี่แหละ จะต้องศึกษาเป็นแกนหลักเป็นสถานที่หลัก เป็นจุดสำคัญ เวทนาหรือความรู้สึกหรืออารมณ์นี่ จะสุขจะทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อยู่ตรงนี้ ศาสนาพุทธนั้นตรัสรู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ว่าเป็นมายา แต่ศาสนาเทวนิยมศาสนาอื่นๆนั้น ติดสุขเป็นสุขนิยมทั้งนั้น ไม่รู้จักสุขทุกข์ รู้แต่ดีและชั่วซึ่งเป็นโลกียะ แค่แยกโลกียะดีชั่ว กับสุขทุกข์เป็นโลกุตระ ฟังไม่เข้าใจ แล้วไม่ สนใจที่จะศึกษาอ๋อแล้วอารมณ์สุขทุกข์นี่มันต่างกันดีชั่วยังไงโอ้โห มันคนละโลกเลยเดินกันคนละฝั่งเลยดีชั่วเนี่ยมีแต่อยู่ นรกกับสวรรค์ดีชั่วอยู่ ไม่มีศูนย์ สุขทุกข์ถ้าเรียนรู้แล้วเนี่ย จึงจะศูนย์ จึงจะอยู่เหนือหรือคุณจะอยู่ เป็นอมตะบุคคลแล้วคุณจะอยู่ เพื่อทำหน้าที่ต่อไปอีกแล้วจนกระทั่งคุณเบื่อ ปรินิพพานเป็นปริโยสารเอง ถ้ายังไม่เบื่อจะอยู่อย่างอวโลกิเตศวรอย่างทุกวันนี้อย่างแม่กวนอิมอยู่ทุกวันนี้ก็เชิญดิ มีสิทธิ์ จะอยู่นิรันดรอย่างนั้นหรือคนสัตว์ให้หมดจากคนในโลกนี้ มี หมดคนในโลกปรินิพพานหมดได้ทุกคนแล้วจึงจะปรินิพพานเป็นคนสุดท้าย แต่ท่านไม่ปรินิพพานก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะ เนี่ยท่าน อวโลกิเตศวรหรือว่า กวนอิมเนี่ยที่เป็นปางอวตารหนึ่งของอวโลกิเตศวร เวทนาแล้วก็ จึงจะทำจิตให้ตั้งมั่นได้ เวทนาเป็นที่ประชุมลง ปฏิบัติธรรมแล้วต้องปฏิบัติธรรมให้รู้จักเวทนาในเวทนาที่พระพุทธเจ้าท่านแยกไว้ถึง108อาตมาก็อธิบาย โดยเฉพาะมโนปวิจาร18นี่เป็นแกนหลักที่จะต้องมีความรู้แยกได้ว่า เคหสิตะ มโนปวิจาร18ที่เป็นเคหสิตะแบบโลกีมี18อาการ กับทำออก เรียกว่าเนกขัมมะ ออกจากความเป็นโลกีออกมาสู่โลกุตระไป อีก18มโนปวิจาร มันจะต่างกันคนละอย่างแยกมาได้แยกมาได้ก็ออกมาได้มาได้ จากมโนปวิจาร18นี่แหละ ก็มีความรู้ถึง36เวทนา36เคหสิตะ18เนคขมสิตะ18รวมกันแล้วก็เป็น36นะ นี่เป็นเรื่องจริงที่พยัญชนะบอกสภาวะ ถ้าเราปฏิบัติมีสภาวะพวกนี้รองรับความจริงของเราเราจะรู้ว่าโอ้มันเป็นชนีเอง ตัตตาโอ้มันเป็นชนีเอง เนาะสัจจะเป็นชนีเองเคหสิตะเป็นอย่างนี้เนคขมะเป็นอย่างนี้แต่ละข้อแต่ละข้ออ๋อเป็นอย่างนี้แต่ละตัวแต่ละตัวของ18เคหะก็ดีออกมาเป็นเนคขมะ ตั้งแต่ตัวที่หนึ่ง สุข นะ สุขนะ สุขเวทนาทุกขเวสุขเวทนา ลดสุข สุขในกาม และก็ออกจากกาม เนคขมะคือออกอ๋ออันนี้มันสุขในกาม ได้เสพกามได้สัมผัสเรื่องกาม สมกับความใคร่อยากที่เราอยากได้ต้องการ สัมผัสเข้า เป็นประสาทตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดี หกทวาร ก็เป็นเวทนาหก แล้วในเวทนาหกเนี่ย ตากระทบรูปมันก็สุขก็ได้ ทุกข์ก็ได้ ไม่ทุกข์ไม่สุขก็ได้ แบบโลกียะเคหสิตะ ก็ได้ ศึกษาแล้วออกไป ไม่สุข ไม่ทุกข์ได้ หรือจะ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขแล้วก็ไม่ทุกข์แล้วก็ไม่ทั้งสุขไม่ทั้งทุกข์ ก็ได้ กลางกลางทำจิตให้เป็นทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้เนคขมสิตะ ถ้าสามารถรู้จักเวทนา108แยกเคหสิตะ18เป็น เนคขมสิตะ18จบที่ฐาน เนคขมสิตะอุเบกขาเวทนาได้ เคหสิตะเขาก็ทำอุเบกขา เคหสิตะอุเบกขาเวทนาเขาก็ทำของเขาได้ แต่ไม่ได้ดับ กิเลสเขาดับสัญญา เป็นอุเบกขาอย่างสัญญา อาตมาเคยพูดโดยศัพท์ของอาตมาว่า อุเบกขาเก อุเบกขาพิการ ไม่ใช่อุเบกขาที่ บริสุทธิ์ผุดผ่อง จากกิเลสอุเบกขามีปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา ซึ่งอาตมาก็เอาอ้างอิงได้ยืนยันได้ยืนยันพระไตรปิฎกเล่มไหนข้อไหนก็ได้ บริสุทธิ์ คือไม่มีกิเลส ปริโยธาตาก็คือไม่มีกิเลสอย่างยิ่ง มุทุตามุทุก็คือจิตมีทั้งเจโตและมีทั้งปัญญาอยู่ในนี้หรือมีทั้งรูปทั้งนาม มีทั้งศรัทธาทั้งปัญญาอยู่นี้ครบ มุทุมีสองสภาพเทวะอยู่ในนี้คล่องสะอาดบริสุทธิ์เต็มบริสุทธานั่นแหละมุทุอยู่นี่ สองธาตุสองที่สะอาดบริสุทธิ์อยู่นี่มุทุ ทั้งเป็นเจโตทั้งเป็นปัญญาสะอาดหมด เพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้กัมมัญญตา จึงเป็นผู้ที่อยู่ในเหนือกรรมทำกรรมอย่างไรก็ได้ดีได้ควรได้เหมาะไม่ผิดไม่พลาด มีแต่ประโยชน์ทายเดียว กัมมัญญา จิตถึงจะผ่านอะไรอีกจะปรุงแต่งยังไง จะอภิสังขารยังไง ก็ประภัสสรบริสุทธิ์สะอาด ผ่องใสอยู่ตลอดกาลนานจ้า